กราบสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนานิดค่ะนานิดเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าสามีเพิ่นลงน้ำเนาะค่ะ เพียงข้อค่ะ เหลือแต่หัวเนาะค่ะนานิดว่าสิลงไปนํค่ะ แต่ว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะ เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอิ่นใจเพิ่นว่าอย่าลงไปค่ะลงไปแล้วสิบ่ได้กลับขึ้นมาค่ะ นานิดก็เลยอยู่ค่ะ เรื่องราวความฝันของนานิดเพิ่นจะให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนานิดค่ะกราบสวัสดีค่ะนานิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้านิกค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนานิดเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นเพิ่นสิให้แนวทางท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็มาฟังไปนํกันเนาะค่ะ กับความฝันของนานิดค่ะนานิดฝันว่าจังได
ฝันว่าตัวเองเดินไปไหนไม่รู้ไปกับผัวเนี่ย เดินไปเดินไปแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเนาะทีนี่ข่อยกับผัวข่อย ผัวออกหน้า เดินลงไปแล้วทีนี่ลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินแบบคนแบบเดินไปตรงๆเลยอะ
อืม
เดินไปค่อยๆวิทย์ค่อยๆค่อยๆค่อยๆน้ำท่วมท่วมท่วมตัวขึ้น
อืม
ทีนี่มีผู้หญิงอยู่ ฝั่งทางนู้น
ค่ะ
ก็บอกว่าอีนางอย่ามาเด้อว่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผัวมันก็กลับ ไม่ต้องตามผัวมึงไปดอกว่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กลับกันเด้ว่ะเงี้ย
อืมมีผู้หญิงคนนั้น
อืม
ค่ะ
เอิ้นบอกบ่
อืม ใช่
ค่ะ
ก็ บอกเจ็ดแล้วข่อยจะก้าวขาไปข่อยจะงักไว้
ค่ะ
ข่อยคิดว่า ถ้าไปเราก็ไม่ได้กลับมาดอกอย่างที่เขาพูดก็ไม่ได้ไป ฝันว่าผัวไปคนเดียว
อืม
พอจะครู่หนึ่งผัวมาจะเอ๋อยู่ข้างหลังเลย
อืม
เอาข่อยสะดุ้งตื่นเลย
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ผู้หญิง
ผู้หญิงคนนั้นเราๆอายุประมาณสักสี่สิบห้าสิบเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ ผู้หญิงอะ
อืม ค่ะ
เพิ่นใส่เสื้อสีใดน้อ
ใส่เสื้อสีชมพู
ชมพู
หน้าอวบอวบหน้าแกจะแก้มหน้า หน้าแกจะออกขาวๆนวล
อืมขาวนวล
อืม
ๆ เนาะ
ๆขาวๆนวลๆแต่ที่นี่หน้าตาแกจะออกขาวๆนวลๆเลยนะที่นี่แบบ
ค่ะ
แบบไงแบบ หน้าตาแกแบบสดชื่นน่ะ
อืม
อืม
แกจะบอกว่า อีนาง อย่าเพิ่งไปว่าเงี้ยอย่าไปกับผัวมึงเด้ว่าเงี้ย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะครู่นึงเดี๋ยวผัวมึงก็กลับมาดอกมึงท่าอยู่นี่แหละ
อืม
อืม
ค่ะ
ท่า
ค่ะ
ท่าสักครู่นึงผัวมันจะเอกขึ้นมา
ค่ะ
ดีสะดุ้งตื่น
เคยรู้จักหน้าเพิ่นบ่
บัว
ผู้หญิงคนนั้น
อืม
บ่เคย
พึ่ง
จักเป็นไผก็บ่รู้
บัว
เพิ่นใส่เสื้อสีชมพู
อืม
ใส่กางเกงหรือกระโปรง
เห็นแต่เสื้อ
เห็นแต่เสื้อ
เออ
น้านิกนี่สังเกตแต่ส่วนบนของเพิ่น
แม่น
แต่ว่าหน้านี่แบบสดชื่น หน้าอิ่มเอิบเลย
อืม เออ หน้าอิ่มเอิบ
อืม
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
แต่ว่าแม่น้ำนั้นลึกบ่ แม่น้ำ
โอ้ท่วมหัวเราเลยเลย
ท่วมหัว
อืม
ไหลวนบ่ หรือว่าน้ำเฉยเฉยอยู่ซื่อ
มันไหลเชี่ยวไปเลย
โอ
ไหล้
ไหล
ไปเลย
เชี่ยวไป
เออ
ไหลแบบแหง
ไหล เออ ไหลแบบแหงอะ
อืม
ผัวก็เดิน ลงไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะก้าวขาลงไป เขาท่วง
อืมผู้เป็นผู้หญิงท้วง
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ใช่
อืม
แค่นั้นน่ะสะดุ้งตื่นมา
เป็นเป็นแม่น้ำกว้างแม่นบ่น้านิก
เป็นแม่น้ำกวงเลย
อืม
บ่แม่นน้ำห้วยน้ำร่องเราเนาะ
บัว
ค่ะ
แม่น้ำกวงเลย
กว้างแบบแม่น้ำโขงเราเลยบ่ อยู่คนละฝั่งจั่งซี้
บัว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 
บ่ปานนั้น
บัวบันนั่น มันเป็นแม่น้ำแบบ
เหมือนแม่น้ำมูลบ่
แม่น้ำมูลน่ะ แบบว่าเป็นโคลงอะ
โอ
อื้ม
ค่ะค่ะ
ค่ะๆ ๆ
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นยืน ยืนอยู่ฝั่งโน่นใช่ไหม
ยืนอยู่ฝั่งนู่น ใช่
โอ้
อืม
ค่ะ
บอกว่า อีนางอย่าเพิ่งอีนาง อย่ามากับผัว อย่าไปกับผัว
ค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะคู่นึงเดี๋ยวผัวมันก็กลับมาดอกว่าไง
อืม
ค่ะ
ก็กลับมาจะเอ๋อยู่ข้างหลัง
เขาเอิ้นมาแรงบ่
ตอน
เสียงดังแรงบ่ เขาเอิ้น
แหง
ผู้ ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งพู้น ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ก็เอิ้นมาหาอยู่พี้
เออ
อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เดี๋ยวผัวก็จะกลับแล้ว เพิ่นว่าบ่
เออนั่นแหละ นั่นแหละแหละแหละ
โอ้ ค่ะ
ในความฝันว่าเพิ่นเพิ่นลอยคนมาเก็บผักบุ้งหรืออะไรนี่แหละสักอย่าง
อืมค่ะ
ผู้หญิงผู้นั้นบ่
เออ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
โอ้ เห็นเพิ่นลอยน้ำก่อนบ่
เออลอยน้ำมา
โอ้ อุ้งลุง ๆ เลย
เออ บอกว่าอีนางอย่าด่วนข้ามมากับผัวเองเด้ว่าเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะครู่นึงเดี๋ยวผัวเองก็กลับดอกว่างี้นี่ท่าอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้น ผัวของน้านิกนี่ลอยคออยู่บ่ อยู่ในน้ำ
ใช่ลอยข้ามแต่ข้ามไปฝั่งนู่นน่ะนะ
โอ้ ค่ะ แต่ว่าอยู่ดีดีก็มาจ๊ะเอ๋อยู่ข้างหลัง
อืม
ก็จักมาแต่ยามใด
ผัว ผัวผัวน่ะผัวนั้นนี่ลอยลอยเห็นแต่คอเหลือเหลือแต่หัว
ใช่ อืม เออแหละลอยเหมือน เหมือนก็เดินลงไปที่ค่อยค่อยๆค่อยๆเดินน้ำก็ค่อยๆขึ้น
ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่อยวึบ ๆ ๆ สูงมาเรื่อย
เออ ใช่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 
ค่ะ
แล้วน้านิกจะตีตัวเลขเป็นตัวไหน?
ถ้าเป็นแม่น้ำนะ
ค่ะ
ค่ะ
จะตีเลขเป็นศูนย์
ค่ะ
ศูนย์
ถ้าเกิดว่าตัวเรา ตัวผู้หญิงอะ
ค่ะ
ก็สี่
ค่ะ
ค่ะ
สี่ ในความฝันเห็นสาม
ค่ะ
ค่ะ
สาม สี่ ศูนย์
อืม สามสี่ศูนย์
ค่ะ
340 เนาะน้านิกตีตัวเลขจากความฝันเนาะค่ะเนาะ แล้วอายุแฟนน้านิกเท่าไหร่คะ
สามเจ็ด สามแปด เอ้ย เออเออเออไม่ใช่ สามสอง
32 ป
สามสอง
ี
อืม
32 ปีเต็มเลยไหมคะ
จ้าเต็ม
ค่ะ
32 ปีน้านิกอายุเท่าไหร่คะ
ไม่ย่างเนาะ
สามเก้า
น้านิก
สามสิบเก้า
39 เนาะค่ะเนาะตีตัวเลขจากความฝัน 340 เลขอายุน้านิก 39 ปี แฟนน้านิก 32 ปีเนาะ
จ้ะ
เคยฝันแบบนี้ไหม
ไม่
อืม ค่ะค่ะ
เรื่องราวความฝันของนานิดมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของเฮาเนาะค่ะเนาะได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัวเลขของนานิดเนาะค่ะ ตัวเลขของนานิดค่ะสามสี่ศูนย์ค่ะเพิ่นตีจากฝันเพิ่นเนาะค่ะนานิดเพิ่นฝันเห็นน้ำเพิ่นตีเป็นศูนย์เนาะค่ะ ตัวนานิกเองเพิ่นก็ตีเป็นสี่ค่ะ แต่ว่าคนสามคนนานิกเพิ่นเอาสามเข่าเนาะค่ะ เลขของเพิ่นแปรสามสี่ศูนย์ค่ะ เพิ่นตีได้ตัวนี้เนาะค่ะ จากความฝันของเพิ่นค่ะ อายุสามีเพิ่นที่เพิ่นลงไปน้ำเหลือแตะข้อค่ะ ลงไปน้ำเพียงข้อเนาะค่ะ เหลือแต่หัวขึ้นเมื่อค่ะ ลงน้ำเพียงข้อเพิ่นค่ะ แต่ว่าอายุของนานิดเองนั่นสามสิบเก้าปีค่ะ อายุของเพิ่นเนาะค่ะ วันที่สิบหกมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป่าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป่าบนคนอีสานขอฝากช่อง ป่าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป่าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของหน้านิดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ